พี่น้องสบายดีจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง
อยาก
แกงใส่เห็ดเผาะพี่น้อง
เห็ดเผาะเห็ดซ้ำเห็ดหูหนู
เห็ดก่อขาวบ่อนเฮาไปหานั่นก็ได้
เพราะแหละประเด็กกินมันแห้งแล้วครับว่ะ
พอแล้ว
มา มา
ถือไป
น่ะ
มา มา พี่มาพี่ชิ มาพี่มาพี่ มาพี่มา
อย่าซิ่งก็มาโห อยากกินนะ
มันได้ไหม
อยากกินนะคะมันบืนเข้ามาแล้วนะ
อยากได้นั่นน่ะมันจับได้มัน
นั่นนั่นนั่นลูกละ เต้นเขาตาแหละเนาะ
ข้างในจะกินล่ะ นายอยากกินข้าวบ่ อยากกินข้าวในเช้า
คุณน่ะแม่สิอุ่นซะก่อนจะกินตัวน่ะ หัวปลาน่ะ แกงเออแกงอันนี้สุกก่อนลูก เบิ่งนอก
แกงเห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำเอาเจาะเนาะ
ชิชิ
ปุ้ง บ๊ายบาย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 
ไปดีปลาลุงนะแม่ลูก
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
มืออ้ายได้หน่อยใช่น้องเดี๋ยวสบายดีพ่อน้องสบายดีไหม
สบายดีป่าลุง
บ่เห็น
เมื่อกี้นี่ใช่ไหมบายดีป่าจุ สบายดีป่าลุงเฮ้ยจริง
จริงจริง เอาแล้วกับเบื่อมาให้กิน
ถูย่าด้วยลูกสบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง กินแกงหน่อไม้น้ำ ยูกิเด้อ
สบายดีพี่น้องอ้าวต่อเลยพี่น้องสบายดีไปแล้วสบายดีอีก
เออจะให้จะให้เขาจะให้เบิ่ง
ทุบเลยละปดออกก็ได้
คือบ่เอาถ้วยเนาะ เมื่อถึงมาสู่
เห็นยัง
ตัวนี้แกงขะแยง
โป๊กโป๊กซะเลย เออพ่ออะไรแล้วสนะแม่
อันนี้ เป่าเป่า
เลย
เออเป่าเป่าลูก มาแม่ตัวน่ะผักแล้วตัวน่ะ
เจ้าก็อย่าเพิ่งกินตีเสียตัวนี้
เอาอยู่
ไปให้น้ำมันมันกินมันบอกกินปลาขะแยง
โอ้ยกินตอนเดียวนี่
เขาโลดจะนั่งเขาโลด
ไปดิพี่น้อง
ชี้โป๊ะ
กินแกงหน่อไม้อีกมื้อนี้ อาหารสุดเกิด
คำว่าไม่นั่งแม่ บ่กินดิแซ่บเลย
แค่นี้
ตักสามถ้วยก็ได้แม่
ใช้ถ้วยอีร้อยมานี่เอามาอีกลูกถ้วยน่ะ
อีครับว่าถ้วยนะลูกอีอันหนึ่งยังอ่ะนะ เห็นยังอี โอ้ยหลายคนก็หลายเป็น
อยู่ดีๆเด้อ
เขา
แซ่บ
เด้ออย่าเฮ็ดเด้อ
แซ่บบ่
โหอีน่านะ
อยู่ในคุกมันกินแบบนี้ได้อยู่ในคุกนะ
ย่อพี่มองของเขา
แกงไม่มีผักขะแยง
เอาออกจะ ป่าปลานะเอาไปตั้งนี่
ยานั่งผมนี่
แก้เอาเถอะ
แค่เบื่อ
กล้องเฮาก็เลยยิงไปนั่น
เออแล้วจะเอาไปตั้งเสร็จรถใหญ่
ใบบักอื้อแล้วอยู่คุกอ่ะ
มีตะกอน
ใบบักอื้อเป็นยานาง
เขาไม่นั่งอีนางงามๆเลยลูกให้เอ้ยน้อยเขาแน่ ให้เอ้ยน้อยเขานำนะลูก กินซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ย น้องไผ่ก็มากินห่วมมื้อนี้
แล้วมึงแม่
จะไปทำแดง
สบายดีพี่น้องกินอ่ะ
อันเนี้ย
โอ้ยนาคายูกิบ่นี่
ได้ยาถีบเด้
อ่ะน้อย
โธ่บ่กินบ่ฮะ
สามถ้วยแล้ว
อีแม่ยายถีบยังบ่ทันมากินได้จงแม่นเพิ่นเด้อ
กินเขากันได้
แกงไม่ จักโมงเลยนี่
ซุ่มแซวแมวเป้า
เอามานะ
มาละแม่
มาเลยแม่นาง
มาเด้อ มาหาบ่อนเขาที่นี่ได้บ่
บ่มีก็บ่ยังนั่งตักข้าวเจ้าใส่จานแล้วก็จักมาใหม่หัวกินหวนอยู่เลย
ใส่ละติ๊บหนึ่ง
เพ็ด
เอามา
มันข่าวบ่ได้ก็แบบเอื้อยนี่โลดนี่เอาบ่ตั้งให้
เพ็ดจัดนี้เลย
ให้เยอะ
เฮ็ดแห้งบ่
น้องลา
เอ้ตักขวดโลด แม่นตักขวดเลย
ย่างว่าถั่วเลยนะร้อยอู้มันขับว่าถั่วเลยสิตักหายถั่วได้
โอ้ยังมีอีกเนาะพักเลยเนาะ
ถ้ามันอยู่ย่างไหม
โอ้
เก็บมา
เป็นป่า
พ่ออะไรลูก
ยอดแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพ่อแล้ว
เพิ่นอยู่ใจเย็น
เอาบักน้ำไปให้ลูกไก่กินไปก่อน ร้านมันก็ได้กินเพิ่น
เดือดเอาแต่เฮ็ดเลยเนาะ
บ่วงนี่ก็จะเป็นไปหาตักกับสอนเฮ็ดเนาะ
ให้ตามบัตรได้เฮ็ดบวกประมาณได้บวก
บ่วงมานบ่
หยุด
พอเลย
หมดแล้ว
เอามามานั่ง
ตักออกเอากินอยู่นะ จะได้พักแค่นี้จะได้พักแค่นี้
โอ้
มองเขาจะกินเฮ็ด
เออ
ข้าวนี่เลย
เอาตังค์ด้วยล่ะเบิร์ดแต่ว่าตังค์ ตังค์
อยู่ตักจะ
กราบสบายดีพี่น้อง เด้อกินข้าวกันเด้อ เด้อเช้าเอ้ยกินข้าว
โม่โม่เอาโซ่เอาต่ออีกอ่ะ
ขากอะไรเด้อพี่น้อง จุดกินล้างไหมเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วให้บอก
บอกที่มึงก็ได้
ขออันนั้นตัวกิน
ใส่น้ำได้อยู่บนเขา
โอ้ยที่เสือกเลย
เอาละกลัว
เขาไล่คนน่ะ
ถูกไป
แค่แน่กินก็กินไหน เขาไล่คนน่ะใส่เขาหน่อยบอกเออใส่น้ำหน่อยเขาไล่สบายดีพี่น้องจ้าแกงมาใหม่ได้ได้บวงใส่ตัวนี้
เบอร์ปิด
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยน้องวินกันแล้ว
เมื่อนี้ฮะที่เฮ็ดพอมือไป
เออให้น้ำทางกระจอดเอา
แซ่บบ่แน่มันละ ปลา ซีอิ๊ว ปลาเบียร์ เขาเอิ้น น้ำซีอิ๊วปรุงรส
เรื่องมันเรื่องอยาก
ไอ้เฉลี่ยได้แหละ
อยากเอาหน่อไม้ให้
เฮ้ยมาเลย
อยากเอาหน่อไม้ให้น้องน้องบ่เอา
อยากเห็นยังลูกลาบูบูมันมาแม่นอะไรนะ
อย่าดึง
เขาพูดแล้วไปเออน้องปันน้องปันได้มาเบอร์เองแล้วก็มีแต่ ไอ้สั่งซี่เอ้ยขาดอ่างอีสั่งซี่
เจ๊โอ้เก่งเหรอ
ใส่อีซี่เด้ซี่ปะ ตัวลงมาบอก ไป
แม่
ร้านเจ้าไหลไหลพ่อลูกก็อีกแล้ว
เบิ่งเด้
ยาลูก
มันอะไรครับ
ถอดแขนลูกก็แล้ว
ตัวนี้ใส่ผัก
แม่มันเมาตะกี้
กินเห็ดพอ
จูบให้ร้านนะ
แม่มันเมาตะกี้
ท้องสวยผักกันไง
ได้ลูกกูสิกินค่ะ ปาดข้อเลย ปาดข้อของหน่อยเลย ปาดข้อของหน่อยเลยบ่นะ ค่ะยาจะเอามาให้กิน
มันเอาไง
มันไม่สีเบียร์จริง
มือแบบมีดูพอดีแบบแบบจีน
เบียร์เขาเจ้าพี่ได้กินถั่วน้อยๆ
ได้แล้วเขาก็เพิ่ม
อืม
แล้วเขาที่มันสีเบียร์สั่ง
เขาข้างนอกเขากินนั่นโต
เขาจะขี้ใส่ขี้ใส่
เต็มที่ มือ
ตอนลาย เออตอนโม่เขาจะขึ้นตอนนี้ โอ้ยาหรือว่า
นั่นเหรอ
ข้าไก่คือ
ที่นั่งครับ มาดิเอ้ยเจ้ย
ข้าไก่แบบ
น้องบอกว่าเอาต่างกันหน่อย
เป็นทางเป็นทางจากบ้าน
ห้ามเอ้ยเป็นยังดี
ข้าวห้าข้าไก่เป็นโมเห็น มันน้ำจัดมือแม่มาใส่หน่อย ได้แล้วจะได้หน่อไม้
ดู ดูดไอดีกว่า
เราอยากกินกันเลย
ไม่ได้ตังค์
จับ
หลับตาเมียมาดูมันบ่อยากเห็นไผ
เออจะมาเป็นเนี่ยนะ
สร้างเป็น
ทำมันสิอยู่ผู้เดียวบ่หาม
เฮ้ยดากเด่งใส่กล้องนี่แหละ
โอ้ยเข่าคนนี้เข่าร่องนี่แหละ
รับตาเมียนมาดูมันบ่อยากเห็นไผสร้างเป็น
เฮ้ เฮ้
แม่มันคือผ้า เห็นคนร้ายแม่มันรับตา เห็นลูกวะไม่ว่า แม่มันคือผ้าเห็นคนร้ายรับตาดิ
มึงกันยับไปจังแม่มันกินน่ะ
หันหน้ามาพี่หน่อย
เออเออ
หันหลังไปใส่น้ำมันหันหน้ามาพี่
น่ะรับตามึงอ่ะ เราบ่อยากเห็นไผรับตาเมียน โอ้ย ร้านยายถี
เป็นสันโบราณเนี่ยที่
เลย จนมันรู้อัดหนาไปแล้วบัดนี้
รับตาไว้ โอ้ ตา ทำเลยเบิ่งอีอูดแน่ลูกเบิ่งอีอูดแน่ เบิ่งอีอูดแน่ลูก
บอกให้มันพูดขึ้นมาหน่อย
เอาผู้ใดนี่
คุกกี้
ยูกิ
ปลาระเบิด
ยูกิ
โอ้ยคนอีสังนอกกับแกคนมันบ่อยากเห็นไผมารับตาไว้
แม่น
เอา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 
ทั้งนั้นซื้อคนบาท
ใหญ่ซี่ขึ้น
แล้วเลย
ไปชี้ไปเจ้าไปอยู่นครปูน ไปลูกไป มันหวงสวยเก่า
อยากได้
บ่ดีนะ
ไปดินน้ำมันนะบนไว้สู้บนไว้
เออ
เต้นยังกับมันเหรอบอก
เบิดคนหนึ่งคนหนึ่ง โอ้มันหายไม่ได้หรอกจ้ะ
สาวสีสี ตาแม่
อีซี่ศูนย์ละบัดนี้
แม่ไม่เห็นไหมน่ะ
เอาเลยจับบ่ ได้ได้ ทำไมเดี๋ยวเบิ่งเขาเลย
เอ้ยเจ้าว่าเพชรบ่จ๊ะ
หลายคนก็หลายเป็นพี่น้องเอ้ย
มาถือแก้งหน่อไม้
หลายเอ็นก็หลายสักบาดนี้
มัน
อ้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลาขีเพียงสำนีเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม
มันบ่เผ็ดบ่บอกให้หน่อยนะบ่
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เผ็ดได้บ่
ศูนย์แล้ว